เดี๋ยววันนี้บาร์มี่รีแอคจะพาทุกคนนะคะ มาดูขบวนรำแห่เทียนของน้องๆจากโรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราช จังหวัดอุบลราชธานี ในงานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งก็เวียนกลับมาเจอกันอีกรอบแล้วนะคะ หลังจากที่ปีที่แล้วเพิ่งรีแอคน้องๆโรงเรียนเบญจมะไปปีนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว ซึ่งก็ถือได้ว่าขบวนของโรงเรียนเบญจมมหาราชก็เป็นขบวนที่ทุกคนรอติดตามในทุกๆปีอย่างแบบล้นหลามเลยจริงๆ กระแสแบบทุกช่องทางเลยแบบมาหนักมาแน่นมาเต็มมากๆ ซึ่งปีที่แล้วที่เพิ่งได้ทำไปนะก็มีแบบเสียงตอบรับเสียงเชิญชวนจากชาวจังหวัดอุบลมากมายนะคะ ให้ไปแบบดูด้วยตาตัวเองก็อยากจะบอกไว้ว่าถ้ามีโอกาสจะไปดูด้วยตาตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งปีนี้ก็ หนีสปอยไม่พ้นจริงๆ แอบเห็นมาแล้วนิดหน่อย แต่ก็เดี๋ยวจะมาดูตัวเต็มกันในวันนี้ว่าผลงานของน้องๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มา เริ่ม โรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราชภูมิใจนำเสนอ สวงสกา โรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราช ว้าย เทวดานางฟ้ามาก
ดาวดึงสา
โอ้โห แบบลงมาจากดาวดึงส์เลยทีเดียวเชียว ไม่คือแบบแปลกตาแล้วแปลกใจไม่เคยเห็นเบญจมมหาราชใน ในชุดแบบนี้มาก่อน คือมาแบบฉีก ปีนี้คือฉีก ฉีก ฉีกกรอบเดิมๆที่เคยทำอ่ะ แบบนำแบบหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก้าว อุ๊ยแล้วชุดแบบสวยมาก สวยทุกคนเลยน้องๆ คือเหมือนเป็นนางฟ้าที่ลงมาจากสวรรค์จริงๆ ผ้าทงผ้าถุง เสื้อผ้าอาภรณ์คือเครื่องเอยอะไรเอย โอ้โห แล้วคนสองข้างคือรอดูน้องๆกันเยอะมาก คือชีเฟมัสนะว่าไม่ได้ โอ้ย เสียงคือแบบแก โอ้ย
บัดนี
เอ้ อ มาแล้ว
ป่าโลกปันประวัติการเกิดก่อต่อพระศาสนานั้นเตือนต้านป่าทะเลงลิจนากถาแจงเต่าแต่งประพันธ์ก่อนองค์บวรพระสัทธามิ่งสัมมาโคดมแก้ว
ชุดปีนี้คือแบบแก
ขาวเสด็จแล้วสู่สถานบันบอน
อืม
ที่คำพรบอนเมืองเมืองฟ้าดาวดึง
ถ้าโจทย์คือจากสวรรค์ก็คือเบญจมะคือตีโจทย์แตกแบบกระจุย
จำพรรษาให้หูซึ่งถึงแก่นแดนพระธรรม สามไตรมาสบ่ละบวนจังด่วนลงยังคงโล ภาคกษาทกท
โอ้โ
นตัดสอนว่อนว่าโปรดพระมารดาแก้วผู้ผ่านแถวโพดภัย
โอ้โฮ
สัพพเทวตาไทยน้อยใหญ่ในสวรรค์
แต่ละมุมคือคนดูเยอะมาก
จอละเลียดวนผาลัน อาภิวันธนาโน
อืม เออ มี อุ๊ย ปีนี้มีซีนแบบเจาะ ลายคนเนาะ เออ ๆ ๆ ๆ
องค์อินทาไทยเทวาไทยนาครำพาไทยในดาวดาดัง
เหมือนทำนองสัพเพ ใช่ไหม
ยังวังสถานวิมานแม่นแดนสูง
เขาเรียกว่าทำนองอะไรไม่รู้
ลวงลำเลียงลีลายยวงยงย้ายไม้มาดมุ่งมา
โอ้โฮหน้า
เทียมบุพังบุพาสู่คันธาเพ่งเพียงพร้อมพัง
โอ้โฮ
นำเนียดน้อมเจ้าจอมพุทธังโคดมไทยพุทธิเจ้าผู้นอดัง
แกแล้ว น้อง ๆเซตข้างหลัง ก็คือแบบ
แบ่งบารมีความกัน
ปีนี้ชุด ปีนี้ชุดดีเลยอะชุดดีจริง ๆ
แผ่คุณ
ชอบ
บังเหลี่ยมเพียมกระหม่อม โพดพายพระธรรมนำน้อมจอมมานาเทวาในการนี้จอมมานาเทวาในการนี้
เออยิ้มหวานมากโอ้โฮ หน้าเหมือนนางเอกช่อง เจ็ดคุณน้า
โอนอเหล่าเทวา อินทาธิราชไทยได้ลังลายทั่วแดนเมืองแม่นสวงสกา
อันนี้เป็นทำนองอีกทำนองหนึ่งที่ชอบนะ เบญจมะก็คือเบญจมะ
องค์พุทธา
การเปลี่ยนโซน การอะไรอย่างเงี้ย
โคดมโปรดพุทธมารดาจังได้มา
คือแบบ โอ้โฮ คือชีแยบยล ชีซับซ้อน
ลังลอมเพียงพร้อมว่าคอมเคียมตกแต่งเตรียม
เนี่ยคือเปลี่ยนโซนได้แบบโอ้โฮแบบเยอะมาก
ย่อไว้ ถวยพุทธบูชาดวงมาลาเสมสอนข้าจรสาพสิงได้ลำลิง
เด็ก ๆจำกันได้ไง นี่เห็นไหม ดูเปลี่ยนโซนแล้วอะ
งามแล้วเพื่อแพ้วว่าบระบวนสู่ปาการเลิศลวนสมควรนโมทนาการมงคลปุริมพรรษา
อืม แล้วเนื้อร้องปีนี้มาแบบสละสลวย ม เนื้อร้องปีนี้คือแบบเหนือชั้น โอ้โฮ ดูท่า
พระธรรมส่องแสงหุ่งแจ้งเมืองนภาเล่ามวลเทวาโมทนาพร้อมเพียงสุรเสียงเคียงยินเนืองกองสรรเสริญแซ่ฟองแดนดาวดึงสาพระพุทธองค์ดำรงพระธรรมว่าอรหังสัมมาอิติปิโสภะคะวาข้าน้อมสกาองค์พระทรงศรีสักยามุนีบรมโพธิสมภารสาธุ
อืม น้อง ๆเซตหลัง อื้อฮือ ชุดหวานมาก อันนี้คือแบบเป็นชุดของแบบชนเผ่าไหนอะ แบบ คือใครรู้ก็สามารถเม้นต์บอกได้นะ เห็นไหมเขาเปลี่ยนโซนได้แบบ ตลอด <laughs>
องค์พาพุทธ
องค์บรมเอกองค์ศาสดา
อื้อฮือ
สาธุเยอองค์พาธรรม
เสียงคือแบบทิ่มใจอะ
เป็นที่พึ่งแก่นแก้วโลกา
สาธุเยอองค์พาสังฆา
นบนอบน้อมไต่แก้วรัตนาพระนมบูชาประเสริฐงามกันนั้น
ข้าน้อมบูชาประเสริฐงามกันอันนี้
อื้อฮือ แต่ละคนน่ะแก
สาธุการวันธนาบารมี น้อมวจีสีสุภมังคลา
พอพอพื้นเป็นสีขาวนะดูแบบชูน้องให้เด่นออกมาได้แบบ
มงคลล้วนเป็นดาวดึงสา
โดดแบบจึ้งเลยอะ
วดีงามตัดพระธรรมเทศนาสวงสกาเหลื่อมใสในบวรน้อมน้อมพรกุศลธรรมงามสวัย
ปวงเทวา
อื้อฮือ เสียง เสียงคือพุ่งขึ้นไปสวรรค์แล้ว อุ๊ย แต่เหมือนแบบ เหมือนเคยได้ยินเหมือนของสินไซหรือเปล่า เรียกว่าทำ ทำนองอะไรอะ
ทูลยิ่งแก้วสาบซึ้งตึงหาไทย มาโนไม่เหลื่อมใสในพระธรรม
อื้อฮือ อืม
มงคล ล้วนบูชาน้อม
โอ้โฮ น้อง ๆแต่ละคนคือหน้าแบบ
น้อมคำน้อมกราบการถวยส่งพระพุทธาเดชะน้องน้อย
คือหน้ารับแขกมากอะ โอ้
น้อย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 
เออ ตตรงนี้ดี โอ้ อุ๊ย รู้สึกชอบอันนี้
น้อยน้อยน้อย
อุ๊ย ชอบตรงนี้อะ เออ ๆ เอาแล้ว ชีร่ายมนต์แล้ว ชีเล่นกลแล้ว เออ เออ เอาสิ เพลงของเบ็ญจะมะเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่แบบรู้สึกชอบและรู้สึกว่าตรงจริตอะไรแบบเนี้ย มันมีความแบบ Hype Hype คนดูตลอดเวลา มีความเร้า มีความนู่นนี่นั่น
องค์เอกปฐมจอมบรมศาสดา
ชอบน้องคนเนี้ย ชอบหน้าน้องคนเนี้ยเนี่ย
ทรง
ๆ ที่เป็นแบบ
บุญญาทรงคาถาโพธิญาณ
เนี่ย กลางกล้องเนี่ย คือหน้าดูแบบ คือหน้าดูจัดจ้าน
อุบัติปาฏิหาริย์ทิพย์วิมานส่องสวัย
หน้าคือแบบ ถ้าเปรียบเป็นอาหารคือต้มยำกุ้ง คือชีแซ่บ
เทวตาไทยเหลื่อมใสในพระธรรม บอละมวลงามลำสมประการสุมังคลา
โอ๊ย คำร้องปีนี้คือแบบ สวยมาก
มวลตุริยาปะเลงคืนว่ากองแดนสวงเมืองแมนเทพไทยได้ห่วมมา อนุโมทนาส่งเสด็จ
ลายรำของน้องคือแบบมันมีความพลิ้วไหว มันมีความแบบ อ่อนช้อย มันมีความแบบ โอ้โฮ เนาะ ดูแขน ดูวง ดูศอก เออ
งามวิสุทธิ์สีหอมหวนดวงผกาสร้อยมาลาสอดสอนขจร
ดนตรีเบญจมะเป็นอะไรที่แบบ
บันได
เอกลักษณ์อะ มีความแบบ
แก้วทองจอละ
มีความผาดโผนใน ในตัวเอง ซึ่งรู้สึกแบบรู้สึกชอบอะ
บารมีสุภสีที่ราคา
ดูแล้วไม่อ่อมไม่ง่วง
สวงสวรรค์สันฟ้าเป่าสกาพระพุทธองค์
ว้าย อันนี้ได้ยินจาก TikTok เออ เลิศ
อา ผ่านปุริมพรรษาเข้ากาลามหาเทโว องค์พุท
เขาผสมผสานได้ดีได้ดีเลย
โธ เปิดโลกาสามเป็นบัน
อืมเลิศ เออไปลูก
ทอนปฐมเดิมพุทธกาลโลกสวรรค์โลกมนุษย์นรกขภูมิโลกสวรรค์โลกมนุษย์นรกขภูมิ
ไป
เฮ
เอาจริงฉันก็แอบเฮ ๆ ฮา ๆ กันทั้งวันนะ อา อื้อฮือ ได้เห็นเครื่องใกล้ ๆ แล้วแบบจึ้ง อ้าว จิกกล้องไปลูก จิกไป
น้อมสาธุการวันธนาวารมี บารมีวิสุทธิศรีเมืองพระธรรม ด้วยศรัทธาสาธุชนพร้อมทั้งพลาบุญนุนคำปวงจังเกสี แซ่สองสลองงานประเพ
ผูกหมด ผ้าถุงชมพู
คนล้วนเอาพระธรรมนำชีวีอุบลราชธานีศรีสุขเมืองร่มเย็นเป็นเมืองบ้านขนาดน้ำหุ่งสวัยใส
สไบชมพู
น้ำใจใสงามมาผุดผ่องซื้อขั้นลองหีดของให้ยืนนานสาธุในองค์พระธรรมยังยืนยังสร้างมาดมตั้ง
คือแบบตาไม่รู้จะโฟกัสน้อง หรือว่าจะโฟกัสเนื้อเพลงดี
ดังไหลมาพร้อมของเทียมปาปื้มเปี่ยมสาบซึ้งดังหุ่งไม้ ไต งามหน่วยแก้วประเสริฐแววเยี่ยมซึ้งมโนมัย ศาสนายืนไกลดำรงไว้ถวยราชไฟธรรม ศาสนายืนไกลดำรงไว้ถวยราช
ไฟ ธรรม
แล้วจะไม่ให้ภูมิใจได้ยังไงล่ะเนี่ยคะ โอ้โฮ ชาวอุบลคือภูมิใจได้เลย ไม่มีข้อกังขา ไม่มีข้อแม้ ปฏิเสธไม่ได้ ไม่แปลกใจที่ทำไมมีคนรอดูน้องๆโรงเรียนเบ็ญจะมะมหาราชเยอะขนาดนี้และคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี ไปดูสองข้างทาง คนแน่นมาก อืม โอ้ยจบแล้ว โอ้ย จบสวยมาก จบลงไปแล้วกับขบวนแห่เทียนของน้องๆโรงเรียนเบ็ญจมหาราช ซึ่งมีคำถามว่า ทำไมรู้สึกว่าปีนี้จบเร็วจัง <laughs> คืออยากดูต่ออีก คืออยากให้น้องเดินวนไป ไม่ต้องหยุดลำวนไป วนไปเลยลูก เดี๋ยวพี่ดูเอง ยังไง จริงๆนะทุกคน คือ ภูมิใจแทนครูบุคลากร ครูผู้สอนของโรงเรียนเบ็ญจมหาราช ภูมิแทนใจ ภูมิใจแทนผู้ปกครองของน้องๆ ภูมิใจแทนคนอุบลราชธานี จริงๆที่มีแบบ มีคนที่พร้อมที่จะสืบสาน วัฒนธรรมประเพณีอันนี้ของอุบลราชธานีเอาไว้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วเขาบอกเลยนะว่า เบญจมหาราชไม่เคยทำให้ผิดหวัง ทุกๆปีก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป มีท่อนที่ติดหูแตกต่างกันออกไป ปีนี้ก็มีเช่นเดียวกัน ปีนี้ชุดมาแบบฉีก มาแบบนอกกรอบ มาแบบที่ไม่เคยเห็นเบญจมหาราชทำ ซึ่งทำออกมาได้แบบตีโจทย์สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แบบกระจุยกระจายแบบ ไม่เหลืออะไรเลย ต้องให้ คือถ้ามีป้ายคะแนนยกก็คือสิบ สิบ สิบ ถูก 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 ติ๊ก ถูก ถูกข้อ ในส่วนของเรื่องชุดไม่ติดเลย คือนางฟ้ามาจากสวรรค์ คือถ้าบอกว่ามาจากสวรรค์ก็เชื่อ เอาจริงถ้าไม่ได้ดูนะ นึกว่าเท้าไม่ติดพื้น นึกว่าน้องลอยมา นึกว่าไม่ได้เดินลำ นึกว่าลอยลำ เอาเอาสิ คือพูดไปนั่น แล้วเรื่องของดนตรี คือส่วนตัวฉันอะให้ความรู้สึกว่าดนตรีเบญจมาศจะมีความแบบผาดโผน จะมีความแบบขึ้นลง จะมีความแบบหลากหลายทำนองให้เราแบบน่าติดตามแบบไม่อ่อมแบบให้คนดูตลอด เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี้ซึ่ง ตรงจริตฉันมาก คือใครไม่ชอบไม่รู้แต่ฉันชอบ แล้วฉันก็ไปแอบดูแบบที่ฉันบอกว่าหลบสปอยไม่พ้นอะไรเงี้ย ฉันก็ไปแอบเห็นมาว่าเออเขามีคนแบบชอบแอบเปรียบเทียบชอบแบบว่า มีดรามงดราม่ากัน ฉันก็บอกเลยว่าเอาจริง เรื่องแบบเนี้ย ถามว่าเปรียบเทียบได้ไหมมันก็แล้วแต่บุคคลแต่ตัวฉันก็ไม่อยากเปรียบเทียบเพราะว่าน้องๆหรือว่า ทุกๆองค์กรอะทุกๆโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าขบวนอะไรก็ตามแต่เขามาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนี้ของชาวจังหวัดอุบลราชธานีอ่ะแกมันน่าภูมิใจขนาดไหนมันน่ามันน่าโฟกัสสิ่งนี้มากกว่าโฟกัสกันมาเปรียบเปรียบเทียบอะไรกันก็ไม่รู้แกมันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจและน่ายกย่องที่แบบทุกภาคส่วนเขาร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนี้ในทุกๆปีแบบต่อไปเรื่อยๆแบบส่งไม้ต่อไปเรื่อยๆเข้าใจไหมอย่างขบวนรำของน้องๆเนี่ยก็เหมือนแบบ ส่งไม้ต่อกันเป็นทอดๆอะจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่น มันเป็นอะไรที่แบบ ที่มีค่ามากกว่า จะไปสร้างดราม่ากันแล้วน่าจะแบบ คอมเมนต์ที่สร้างพลังบวกให้กับ น้องๆให้กับครูผู้ฝึกสอนให้กับแต่ละขบวนมากกว่าจริงๆอันนี้ฝากไว้ด้วย แต่ใดๆก็ตามแต่ เบ็ญจะมะมหาราชปีนี้ ก็เอาใจพี่ไปเหมือนเดิมซึ่ง ชีมาเหนือชั้นอะชีแบบปีที่แล้วชีทำไว้แบบระดับหนึ่งปีนี้ชีก็เพิ่มมาอีกระดับหนึ่งและชีก็จะเพิ่มอีกระดับหนึ่งซึ่งก็ไม่คาดคิดว่าแบบเออ คนเราจะทำได้แบบเวลสูงขึ้นทุกปีทุกปีมันก็แอบยากอยู่นะน้องๆก็แอบกดดันคุณครูผู้ฝึกสอนก็แอบกดดันแต่พอเห็นผลงานมาแล้วอะก็น่าภูมิใจอะแกมันอดภูมิใจไม่ได้จริงๆนะขนาดฉันไม่ใช่คนสอนน้องขนาดฉันเป็นแค่คนดูนะไม่ใช่คนอุบลด้วยนะฉันเป็นคนปทุมธานีนะฉันยังรู้สึกภูมิใจในตัวแบบเด็กๆทุกคนขนาดนี้เลยที่แบบ ที่ทำออกมาได้ดีขนาดเนี้ยแกคิดดูดิซึ่งฉันก็ แอบคาดหวังและปีหน้าเขาจะมาโจทย์อะไรเขาจะมาฉีกกรอบหรือเปล่าหรือเขาจะกลับไปแบบขนบเดิมแบบแบบ ชุดแบบมาตรฐานแบบ พื้นเมืองชาวอุบล คืออยากดูปีหน้าแล้วจริงๆเบ็ญจะมะมหาราชชอบทำอะไรที่คาดไม่ถึงนะเพราะว่าปีนี้ก็แอบคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะยกสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาเสิร์ฟให้ทุกๆคนดูทำให้แบบ คิดไปถึงปีหน้าแล้วว่าเขาจะเสิร์ฟอะไรมาให้เราดูคือรอติดตามเลยว่าปีหน้าเขาจะเสิร์ฟอะไรมาให้แต่ไม่ว่าเขาจะเสิร์ฟอะไรมาให้เราก็ดูอยู่ดียังไงก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอชื่นชมรวมทั้งขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนเบ็ญจมมหาราชรวมถึงคุณครูผู้ฝึกสอนทุกๆคนนะคะที่มีส่วนช่วยในการสนับสนุนให้น้องๆได้ออกมาอ่า มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถอย่างนี้แล้วก็ได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมให้คนทั่วประเทศไทยแล้วก็อาจจะมีฟงฝั่งอินตรงอินเตอร์เนาะตามดู ได้ดูวัฒนธรรมประเพณีดีๆของชาวจังหวัดอุบลราชธานีแบบนี้ค่ะยังไงก็รอติดตามน้องๆโรงเรียนเบ็ญจมมหาราชในงานแห่เทียนปีหน้านะคะ